สวัสดีจ้าทุกคนเพิ่งเลิกเรียนนะ วันนี้ก็มานั่งรอเรือนะจ๊ะ ดูบรรยากาศสวยงามมากเลยทุกคน แดดร้อนนะคะ แต่หนาวมาก ลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ย คึดฮอดบ้านเฮาเนาะ คึดฮอดอีแม่ คึดฮอดลูกฮอดหลาน ยามใดสิได้กลับเมืองไทยก็บ่รู้เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สอบบ่ผ่าน สอบวิชาเดียวบ่ผ่าน สามสิบข้อได้สิบห้าข้อ โอ้ สี่วันแล้วนะนี่ที่สอบไม่ผ่านนี่ วิชาเดียวนะเนี่ย มีวิชานี้วิชาเดียวที่ไม่ผ่าน มันก็ยากเนาะ ถ้ามันง่ายก็คงจะคงไม่มาเรียนแล้วคงจะเป็นอาจารย์ไปแล้วเนาะทุกคน <laughs> เหนื่อยนะ เรียนหนักด้วย ยังไงก็สู้เนาะ คิดถึงเพื่อนๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเด้อ นะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ตี๋มายหน่อยนะ มีอะไรผิดพลาดตี๋มายก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อทุกคนนะคะ ทำเท่า ทำดีที่สุดแล้วเท่าที่ทำได้นะคะทุกคน มันก็มีเหนื่อยบ้างท้อบ้างเป็นธรรมดานะคะ มันจะให้แบบโอเคทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ อืม คิดว่ามันจะดีมันก็ไม่ดีนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เอาเรื่องที่มันลบๆมาเข้ามากวนใจเรานะคะ ไม่มาบั่นทอนจิตใจนะคะ ก็คิดบวกนะคะ ใครจะคิดอะไรจะว่าอะไรก็ช่างนะคะ ผิดพลาดเราก็แก้ไขนะคะ แก้ไขไม่ได้เราก็ต้องพยายามแก้ให้มันดีที่สุดนะคะทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เอาวิวสวยๆมาให้ดูนะคะ ที่เดิมเวลาเดิมนะคะ ดูที่หิมะก็ยังลงอยู่นะ เมื่อวานก่อนหิมะลงนะทุกคนนะ ที่ในเมืองเนี่ย หนาวๆเย็นๆนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงก็เหมือนคนนั่นแหละ มีลมมีฝนมีพายุนะคะ มีแดดมีร้อนมีหนาวนะคะ เราก็ต้องทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะคะ สักวันนะคะ ตี๋มายก็คงจะได้กลับเมืองไทยเนาะ เรียนจบแล้วก็จะได้ทำงานทีนี้ก็ดีหน่อยนะคะทุกคน ก็ส่งแต่ตังไปให้แม่นะคะ ซื้อของอร่อยอร่อยกิน ซื้อให้ลูกให้หลานกินนะคะ ก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะ พระในบ้านเนาะ ทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากรบกวนดูย้อนหลังแล้วก็กดติดตามให้ตี๋มายด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะหาวิวสวยๆมาลงให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ